ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กองหน้าแมนยูประเดิมทีมชาติไทยปะทะกับทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงของวันพรุ่งนี้โดยซิวาแม็กเซสเตรียมจะลงสนามกับทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายปะทะกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียโดยซิวาแม็กเซสกองหน้าความเร็วสูงลูกครึ่งไทยวัย สิบห้า ปีนะฮะดาวยิงหมายเลขเจ็ดจากทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความเร็วสูงระดับติดท็อปของผู้เล่นรุ่นเยาวชนของยุโรปเลยนะที่เรียกว่ากำลังสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับแมนยู ยู สิบเจ็ด ปีในการแข่งขันรายการพรีเมียร์ลีกอินเตอร์เนชั่นแนลคัพที่เกิดขึ้นโดยเป็นการยิงประตูอย่างสุดสวยในระยะ ยี่สิบห้า หลาพุ่งเสียบตาข่ายฟูแล่มทันทีก่อนจะสร้างความปั่นป่วนจากคณะของไบเยิร์นมิวนิก ยู สิบเจ็ด ปีทีมของไมคอนคาโดโซชนิดที่เรียกว่า สองถึงสาม คนนั้นเอาไม่อยู่ซึ่งเซวาแม็กเซสเองนั้นมีคิวเดินทางสมทบทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศซาอุดิอาระเบียวันที่ สิบเก้า มีนาคมและก็เตรียมที่จะประเดิมสนามลงเกมแรกพบกับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีเกมที่จะพบกับทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่ของเอเชียในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ถึงนี้แฟนบอลไทยเตรียมรับชมและก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพวกเขาในครั้งนี้กันได้เลยครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมที่สามจากเอเชียลุยบอลโลกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์นะเมื่องานนี้ทางด้านของหลังจากที่ทวีปเอเชียได้สองทีมตัวแทนคว้าตั๋วไปบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยทั้งญี่ปุ่นและก็อิหร่านล่าสุดนั้นอุซเบกิสถานจ่อจะสร้างประวัติศาสตร์นะฮะลุยฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกหากพวกเขาทำได้จะเป็นทีมที่สามตัวแทนทวีปเอเชียในครั้งนี้ทันทีโดยทางด้านของทางฝั่งนะผมทีมชาติอุซเบกิสถานกำลังเข้าใกล้กับการสร้างประวัติศาสตร์ด้วยโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ประเทศได้รับ เอกราชจากทางด้านของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หลังจากที่เริ่มพัฒนาระบบฟุตบอลอย่างจริงจังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และเข้าร่วมเป็นสมาชิกสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ฟุตบอลอุซเบกิสถานมีการพัฒนาที่ต่อเนื่องโดยเฉพาะในด้านของโครงสร้างลีกและก็ระบบเยาวชนที่แข็งแกร่งส่งผลให้ทีมชาติอุซเบกิสถานฐานะเนี่ยไต่ระดับขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเอเชียจากการเคยร่วมไปถึงอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของ FIFA Ranking ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก อุซเบกิสถานใช้เวลาเกือบ สิบ ปี ขยับขึ้นมาถึงอันดับที่ สี่สิบห้า ของโลกในปี สองพันหก และปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกแสดงให้เห็นถึงเส้นทางในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยผลงานเด่นของทีมอุซเบกิสถานในอดีตนั้นแชมป์เอเชียนเกมในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ อันดับ สี่ เอเชียนคัพ สองพันสิบเอ็ด แชมป์ ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียน สองพันสิบแปด รองแชมป์ สองพันยี่ ยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสี่ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายโอลิมปิกเกมปารีส สองพันยี่สิบสี่ เข้าร่วม ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก ห้า สมัย ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม แชมป์ ยู ยี่สิบ ปีเอเชีย สองพันยี่สิบสาม เข้าร่วม ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สาม สมัย และก็แชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง โดยเส้นทางของฟุตบอลโลกนะฮะในปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในครั้งนี้ อุซเบกิสถานลงเล่นไปแล้วมากถึง แปด นัด เก็บไปได้มากถึง สิบเจ็ด แต้ม และต้องการเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้นจาก สอง เกมสุดท้าย เพื่อจะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โดยโปรแกรมที่เหลือนะฮะวันที่ ห้า มิถุนายน ยู เอ อี พบกับอุซเบกิสถานนัดเยือน และวันที่ สิบ มิถุนายน อุซเบกิสถานพบกับกาตาร์นัดเจ้า หากทำสำเร็จอุซเบย์จะเป็นชาติที่ สาม ของทวีปเอเชีย คว้าตั๋วไปบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ทันที และจะเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของอุซเบย์ที่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกในรอบสุดท้าย เป็นครั้งแรกในครั้งนี้ เพิ่มเติมกันอีกด้วยครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ อุซเบย์ทีมชาติที่บอกได้เลยนะว่าไม่ธรรมดาครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะ เมื่อสุภโชคยืนตัวจริงคอนซาปะทะกับทางด้านของเวนฟอร์เรนโคฟุ โดยกันนี้แฟนบอลไทยเตรียมส่งแรงใจเชียร์สุภโชคสารชาตินะฮะในเวลาเที่ยงที่ผ่านมาในการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แมตช์เดย์ที่ เจ็ด เมื่อนักของทางฝั่งคอนเซสโปโลต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติพบเวนฟอร์เรนโคฟุในวันนี้เวลาเที่ยงตรงตามเวลาของประเทศไทย ปรากฏว่าไดกิอิวามะสะจัดการส่งสุภโชคสารชาติตามคำเรียกร้องของแฟนบอล ให้เป็นยืนตัวจริงในรกทีมชาติไทยคนนี้กับทางด้านของคอนซะทันทีเลยครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมารู้จักกันสักหน่อยนะฮะอัสคาบันสเตเดียมสังเวียนเติร์กเมนิสถานเตรียมที่จะรับมือกับทีมชาติไทยในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยทีมชาติไทยที่ประเดิมสนามเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติศรีลังกา หนึ่งต่อศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติทวีปเอเชียรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบสาม เก็บไป สาม แต้มได้ตามเป้าหมายสำหรับเกมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยถือว่าเป็นเกมสำคัญเพราะว่าสองทีมต่างก็เป็นที่เรียกว่าทีมนะฮะคู่แข่งทั้งคู่ยิ่งไปกว่านั้นรอบคัดเลือกรอบนี้จะคัดเอาทีมแชมป์กลุ่มทั้งหกกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเท่านั้นแน่นอนว่าทั้งสองทีมต่างคาดหวังกับผลในแง่ของชัยชนะเกมเย่าเยือนมีผลต่อรูปแบบและก็วิธีการเล่นมากพอสมควรยิ่งครั้งนี้การออกไปเยือนทีมชาติไทยต้องจะเล่นที่อัสกาบันสเตเดียมยิ่งเป็นผลงานที่ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยครับเพราะไม่เคยชินกับสนามอาจส่งผลกระทบโดยตรงโดยข้อมูลสนามอัสกาบันสเตเดียมพอสังเขปหน่อยก็แล้วกันก่อตั้งในช่วงปี สองพันเก้า ปัจจุบันเปิดใช้ถึงปี สองพันสิบเอ็ด มีความจุอยู่ที่ สองหมื่น ที่นั่ง สร้างเพื่ออุทิศให้กับทางด้านของวันประกาศอิสรภาพของเติร์กเมนิสถานสำหรับทางด้านของสนามฟุตบอลแห่งนี้ถูกปูด้วยพื้นหญ้าเทียมเพื่อจะให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในประเทศเติร์กเมนิสถานระบบไฟส่องสว่างใต้มาตรฐานของฟีฟ่าพื้นที่ใต้สนามฟุตบอลแห่งนี้มีสนามเทนนิสโรงยิมวอลเลย์บอลบาสเกตบอลและก็แบดมินตันส่วนสนามสโมสร เอฟ ซี อัสคาบันนั้นใช้สนามแห่งนี้ในการเป็นรังเหย้าในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้สนามแห่งนี้ยิ่งใหญ่สมกับทางด้านของเป็นการประกาศอิสรภาพของเติร์กเมนิสถานจริงนะฮะเพราะฉะนั้นไทยนะผมถ้าจะไปเยือนสนามนี้ต้องระวังให้ดีและอย่าได้ประมาทนะครับเพราะเขาคือคู่แข่งของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อบานกันครับอารันยังไงทีมลีกสูงสุดของลิทัวเนียคว้าตัวไบรฮานสจวตร่วมทีมนะ เมื่องานนี้ทีมลีกสูงสุดของลิทัวเนียเปิดตัวอดีตแนวรับของทัพเดอะแรบบิทมาร่วมทีมโดยทางด้านของ เอฟ เค ริโอริไอนะฮะทีมในทางด้านของลีกสูงสุดของลิทัวเนียประกาศในการคว้าตัวไบรฮานสจวตจากอัลเบริกนิงาตะมาร่วมทีมในครั้งนี้อย่างเป็นทางการ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งแข้งชาวสิงคโปร์ในวัย ยี่สิบห้า ปีเคยค้าแข้งในประเทศไทยกับเชียงใหม่ เอฟ ซี และก็ บี จี ปทุมก่อนที่จะย้ายกลับไปเล่นในประเทศบ้านเกิดอย่างอัลเบริกนิงาตะในครั้งนี้สำหรับทางด้านของผลงานในปัจจุบันของ เอฟ เค ริโอริไอในศึกลิทัวเนียหนึ่งในลีกาลงแข่งขันสามนัดเสมอสองแพ้ไปหนึ่งมีทั้งหมดสองแต้มรั้งอันดับที่เก้าของตารางคะแนนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงเปิดค่าดอกเบี้ยรายวันที่สมาคมฟุตบอลต้องจ่ายหลังแพ้คดีละเมิดสิทธิ์สยามสปอร์ตจำนวนสามร้อยหกสิบล้านบาทซึ่งงานนี้จากการที่กรณีคดีพิพาทกันระหว่างสยามสปอร์ตกับทางด้านของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้บทสรุปแล้วว่าสมาคมจะต้องจ่ายเงินให้สยามสปอร์ตสามร้อยหกสิบล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยหลังมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคของบิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นนายกแต่ว่ามามีคำพิพากษาในยุคของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำที่เพิ่งทำงานฐานะนายกได้เพียงครบรอบไม่ถึงหนึ่งปีไม่นานมานี้ซึ่งมาดามแป้งเตรียมฟ้องไล่เบี้ยอดีตนายกสมาคมรายนี้ทันทีซึ่งบิ๊กออสก็ยืนยันว่าพร้อมจะสู้คดีชั้นศาลโดยตนมองว่าตนทำทุกอย่างเพื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลไปหมดแล้วอย่างไรก็ตามในยุคปัจจุบันของสมาคมฟุตบอลที่ยังคงไม่ได้ฟ้องบิ๊กออสโดยจะต้องจ่ายเงินให้สยามสปอร์ตทั้งหมดก่อนจึงจะดำเนินคดีขั้นตอนขั้นดังกล่าวได้แต่ได้มีการตั้งทีมเจรจากับสยามสปอร์ตในเบื้องต้นแล้วล่าสุดมีการเปิดเผยว่าหากว่าสมาคมยิ่งใช้หนี้สยามสปอร์ตช้าเท่าไหร่ก็โดนดอกเบี้ยเป็นรายวันทบไปเรื่อยเท่านั้นโดยมีจำนวนสูงถึง ห้าหมื่น บาททั้งนี้หนึ่งในแคมเปญที่จะช่วยลดปลดหนี้ของสมาคมคือการขายเสื้อคนไทยรักบอลไทยซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะฮะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมในครั้งนี้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นงานนี้นะฮะก็ช่วยกันครับเพราะว่าสมาคมยุคมาดามแป้งเรียกว่าซวยเต็มๆเคาะโดนจากของทางยุคของบิ๊กออสต่อมานั่นเอง และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ